หากคุณกำลังมองหาบ้านทำเลดีๆในเชียงใหม่ มีบรรยากาศที่เป็นส่วนตัว และคุณสามารถเริ่มประกอบธุรกิจได้ทันที บ้านหลังนี้จะเป็นคำตอบให้กับคุณ บ้านหลังนี้อยู่ในเขตอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ห่างจากตลาดสันทรายเพียง สี่ร้อย เมตร และอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลและบิ๊กซีเพียง สอง กิโลเมตร สามารถเดินทางได้สะดวก ไม่ว่าจะเข้าหรือออกนอกตัวเมือง บนพื้นที่กว่า สองร้อยแปด ตารางวา ประกอบด้วยตัวบ้านสองชั้นจำนวนสองหลัง หลังแรกมีพื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร มี เจ็ด ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ มีห้องพระ ห้องรับแขก ห้องครัว และห้องเก็บของที่มีความกว้างขวาง อีกทั้งยังมีพื้นที่รอบตัวบ้านที่สวยงามร่มรื่น ส่วนหลังที่สอง มีพื้นที่ใช้สอย เก้าสิบหก ตารางเมตร เป็นออฟฟิศและร้านอาหารสองชั้น โดยชั้นบนจะมีห้องโถงและระเบียงส่วนตัว ส่วนชั้นล่างสามารถประกอบธุรกิจได้ทันที ไม่ว่าจะทำร้านอาหารหรือร้านกาแฟ โดยตัวบ้านจะมีถนนทางเข้าที่มีความเป็นส่วนตัวกว้างขวาง จึงทำให้บ้านไม่ติดถนน ไม่มีเสียงรบกวน และปลอดภัยจากน้ำท่วม ส่วนด้านหลังตัวบ้านจะติดกับสวนสาธารณะแก้วคำเอ้อ หากคุณสนใจต้องการดูสถานที่หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเพื่อขอรายละเอียดได้ค่ะ